ครับสวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับในครั้งที่4นะครับการฝึกอ่าน ในชุดที่4นะครับมาพบกับครูดาม การฝึกอ่านในชุดที่4อีกครั้งนะครับ ก็หวังว่าในครั้งที่ผ่านมาเด็กๆจะกลับไปฝึกอ่าน มากขึ้นนะครับฝึกอ่านบ่อยๆจะทำให้เรา อ่าน ได้คล่องนะครับมีทักษะในการอ่านเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ฝากเด็กๆไปอ่านเยอะๆฝึกอ่านเยอะๆนะครับ ก็มาพบ กันเลยในครั้งที่4นะครับฝึกอ่านในชุดที่4นะครับก็ เดี๋ยวไปกันเลยครับ ก็เช่นเดิมนะครับก็ให้เด็กๆในรอบแรกให้เด็กๆอ่านตามนะครับครูดามจะอ่านนำ แล้วก็ให้เด็กๆอ่านตามครูนะครับพร้อมนะครับ เริ่มนะครับดออุดุ จออุจุ ยออุยุ ปออุปุ พออุพุ ลออุลุ ขออำขำ จออำจำ ตออำตำ นออำนำ กออำกำ ดออำดำ รออำรำ สออำสำ ทออำทำ กออากา ดออุดุ กาดุ ฝออาฝา จออุจุ ฝาจุ พออาพา ยออุยุ พายุ นออำนำไม่โทน้ำ พออุพุ น้ำพุ สออีสี ดออำดำ สีดำ ขออำขำ ดออีดี ขำดี บอโอโบ ดออำดำ โบดำ บอไอใบ พอโอโพ ใบโพ ตอโอโต วอไอไว โตไว อีกรอบนะครับในรอบนี้นะครับ ไม่ต้องสะกดนะครับให้เด็กๆอ่านตาม โดยที่ไม่ต้องสะกดนะครับครูดามจะอ่านนำเช่นเดิมนะครับ ก็พร้อมนะครับ เริ่ม ดุ จุ ยุ ปุ พุ ลุ ขำ จำ ตำ นำ กำ ดำ รำ สำ ทำ กาดุ ฝาจุ พายุ น้ำพุ สีดำ ขำดี โบดำ ใบโพ โตไว อีกรอบนะครับในรอบนี้นะครับ ให้เด็กๆอ่านเองโดยครูจะไม่อ่านนำนะครับครูดามจะไม่อ่านนำให้เด็กๆอ่านเองนะครับโดยที่ครูจะเป็นคนชี้นะครับให้เด็กๆอ่านนะครับ พร้อมนะครับ เริ่ม ครับ ก็ครบแล้วนะครับ ก็ ในชุดที่4ก็ครบแล้วก็หวังว่าเด็กๆจะ กลับไปฝึกอ่าน เยอะๆนะครับ ฝึกอ่านบ่อยๆฝากเด็กๆไปอ่านเยอะๆนะครับ ฝึกซ้อมฝึกอ่านบ่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีทักษะการอ่านที่เพิ่มมากขึ้นเองนะครับ ก็สำหรับครั้งนี้ก็เพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันอีกทีในครั้งต่อไปนะครับ ในชุดที่5นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ